อัสสลามุอะลัยกุมครับวันที่21 5 โมง 5 โมงอย่าง5 โมงนะครับนี่วันนี้เพื่อนเจี๊ยบเพื่อนบางโตตั้งแต่สมัยม.1 ก็เอาต้นไม้มาให้ทำเพื่อนเจี๊ยบจะให้บางโตไปเอากับต้นไม้ตั้งนานแล้วบางโตไม่ไปสักทีเขาก็เลยเอาใส่รถมาให้ เขาให้มาทำคือเป็นตัวตอไทยครับดอกสวยมากดอกแดงจัด มันตัวตอไทยสูงเมตรกว่าไหนเจลองยืนดิ เจสูงเท่าไหร่
166
โอ้โหสูงเกิน1.50 เมตรครับต้นนี้ นะครับนี่เขาบอกว่ามันลดน้ำไม่ลงไม่ใช่อะไรนะ รากเขาทะลุตูด ตะกี้พยายามดึงแล้วดึงไม่ออกต้องเคาะ เจเคาะโลด นี่ต้องสละกระถางเลยนะครับใบหนึ่งเคาะเลยเจ
เอาเลย
นี่ เพราะว่าถอนไม่ได้แล้วเราจะทำต้นไม้เราก็ต้องเคาะกระถาง เดี๋ยวเจต้องดูไอ้พวกอันนี้ให้ดีนะเดี๋ยวระวังนะ เดี๋ยวมันเดินระบาดขาว เคาะเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะดูว่ารากมันขนาดไหน อันนี้ก็คือจะให้เห็นเลยวิธีทำชวนชมนะครับว่าเนี่ยไม้มัน สุดกระถางแล้วเราถอนไม่ได้แล้วเราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ เราก็ต้องสละกระถางใบก็อย่างนี้ก็200 กว่าบาทเนาะ ก็ต้องสละเราจะเอาต้นไม้น่ะนี่เราก็ต้องเคาะออกเลย นะครับอุ้ยระวัง นอน อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับนี่มันรากมันทะลุตูดอย่างนี้แล้วเห็นไหมเห็นรากเห็น เนี่ยเขาบอกว่าแม่คุณแม่เจี๊ยบอ่ะเขาบอกว่าแม่ของเจี๊ยบก็บอกว่ามันลดน้ำยังไงมันก็ลดไม่ลง มันจะลดลงได้ไงในเมื่อรากมัน
ล่ามหลอกตูด
ออกตูดเนี่ย อ่ะนี่เราจะดู อ่ะลองเปิดรากดู นี่เขาใช้เป็นดินถุงปลูกนะครับนี่ เนี่ยพอใช้ดินถุงเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้ เนี่ยดินมันเนี่ยเห็นปะแล้วรากมันก็จะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยการใช้เครื่องปลูกที่ไม่เหมาะสมเนี่ย อันนี้ไม่ได้ว่าเพื่อนเจี๊ยบนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้แค่กาบมะพร้าวสับเล็ก เนี่ยครับอันนี้คือการใช้ดินถุงปลูก เนี่ยแล้วไม้มันก็จะเป็นรากอย่างเงี้ยแล้วรากมันจะไม่เดินเคาะเลยเคาะไปเรื่อยๆระวังขานะ
ไม่ มันแตกหมดแล้วล่ะ จะเอาดินออก
ดินออกนั่นนะเอาไอ้นั่นแหละเอา นี่ไง เดี๋ยวจะทำให้ดู
เอาเลย
นี่ ค่อยๆนวดไป มันเป็นเลนหมดหรือไม่ก็เอาอันเนี้ยค่อยๆปาดออก เดี๋ยวบังโตหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูตอนเอาดินออกหมดแล้วว่ารากมันเป็นยังไงเนี่ยการใช้ดินปลูกเห็นป่ะดินมันเป็นเลนมันเละหมด แล้วไม้มันจะไม่โตรากมันเดินไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเอาดินออกทั้งหมดแล้วให้เห็นรากเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวบังโตหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยวขอทำตรงนี้ก่อน อ่ะระหว่างนี้ให้น้องเจเขาเคาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูว่าต้นไหน วันนี้พี่ลูกค้าเจ้าใหม่บางโตได้ลูกค้าเจ้าใหม่ก็ขอบคุณลูกค้าเจ้าใหม่นะครับเอาต้นนี้ บางโตยังไม่ได้ลงเลขนะบางโตยังไม่ได้ลงคือ เขาเอาต้นนี้นี่เดี๋ยวบางโตดู พี่อะไรนะ พี่ทิชานันนะครับนี่เอาต้นนี้เอาต้นสามสีไปแล้ว ตรงบอกต้นไม้มันรอเจ้าของจริงนะ นี่ต้นสามสีที่ต้นโอ้โหต้นมันใหญ่มากต้นเนี้ยอันนี้เขาให้ส่งทั้งกระถางก็มีสีตัวนี้อ้าวร่วงไปแล้วไอ้ที่มันเนี่ยเป็นม่วงเนี่ยแล้วก็เป็นแดง แล้วก็อันนี้เป็นม่วงไต้หวันอันนี้สีแดงดำอ่ะแดงดำม่วงไต้หวันอันนี้สวยมากนี่คุณทิชานันรับไปแล้ว แล้วใครจะเอาอะไรเพิ่มก็ดูคลิปตอนเช้ากับคลิปตอนกลางวันได้เลยนะบางโตลงรายละเอียดไว้ชอบอะไรก็ตามนั้นเลย ชอบอะไรก็ตามนั้นเลยแบบไหนก็ตามนั้นเลยนี่จะเอาไอ้ต้นไหนก็ตามนั้นเลย นะครับบางโต เอาที่ลงคลิปไว้ใครจะเอาอะไร สั่งมาได้เลยนี่ไม้แคะก็ยังอยู่นะ5ต้นเนี่ย400ส่งทั้งกระถางขอ150ถอนต้นส่งขอ80นี่มีอันนี้ชุด4อันนี้ชุด4อันนี้ชุด3อันนี้ชุด2อันนี้มันเป็นไม้แคะนี่อันนี้ชุด1แล้วก็ไซส์11นิ้วเนี่ยที่บางโตขายเหมาเนี่ย9ต้นเนี้ย9ต้นเนี้ยบางโตขอ1,500ค่าส่งก็ขอบางโต150ใช่ไหมนี่ถอนต้นส่งนะถ้าส่งทั้งกระถางขอ300นะครับค่าส่ง นะครับใครชอบก็ทักมาแล้วก็ไซส์พันไซส์1,500ยังมีนะใครชอบไม้ใหญ่ไซส์1,500ทักมาต้นใหญ่จริงซื้อหลายต้นบางโตลดราคาไม่ต้องกลัวบางโตจะขายเต็มหรอกซื้อต้นเดียว2ต้นก็ อะไรนะซื้อต้นเดียว2ต้นก็ขอราคามาตรฐานแต่ซื้อ3 4 5ต้นเนี่ยลดราคาเลย ลดเยอะด้วยแล้วก็นุ่น ไม้ไซส์ต้นละ 2,000 เนี่ยมันมีอีก2ต้นเนี่ยใครเอา2ต้นเนี่ยบางโตแถมฟรีต้นนู้นไปให้ หรือใครจะเอาต้นนู้นต้นเดียวขอ 1,500 ค่าส่ง150ที่เป็นลูกไม้ดอก3ชั้นนั่นน่ะไม่มีแล้วมีต้นเดียว นะครับกิ่งก็ไปเสียบใหม่ยังไม่ได้เลยยังไม่รู้จะติดกี่ต้นเลยนะครับแล้วก็ตัวต้นแม่เขาไปอยู่จีนแล้วมีต้นนี้ต้นเดียวละนะครับเนี่ย ก็ขอ 1,500 ค่าส่งก็ขอ150หรือใครจะเอาเนื้อนวลต้นเดียวต้นนี้ก็ขอ 2,000 หรือใครจะเอาชมพูดอกใหญ่ต้นนั้นก็ขอ 2,000 หรือใครจะเอา2ต้นนี้ก็ขอ 4,000 ค่าส่งก็ ขอเท่าไหร่นะต้น400ใช่ไหม ค่าส่งขอต้นละ200บางโตก็จะแถมต้นนั้นฟรีไปให้ต้นหนึ่ง หรือใครจะเอาม่วงดำนั้นก็ขอ 2,000 ขอ 2,000 ใครชอบอะไรแบบไหนทักมาแล้วก็พวกนี้พวกไซส์ใหญ่เนี่ย ยังอยู่นะนี่แดงดอกใหญ่ต้นเนี้ยที่บางโตบอกว่าดอกมันใหญ่จริงๆนะโว้ยนี่มันอยู่ในตอยักษ์เนี่ยไอเนี้ยเนี่ยชอบมาอะไรนะ กินไอมันจะกินน้ำเลี้ยงตัวดอกต้นดอกมันจะเป็นรอยเนี่ยอันนี้ต้องมีใบรองหน่อยเพราะดอกมันใหญ่มากไม่มีใบรองแล้วมันจะตกมันใหญ่ซะแบบ บางโตต้องเด็ดอ่ะ มันเยอะๆบางโตต้องเด็ดบางโตเสียดายไงพอมันดอกใหญ่ต่อใหญ่พอมันออกพร้อมกันแล้ว ดอกมันจะบานแบบ บานไม่เต็มที่อ่ะ นี่ เนี่ยเป็นตอยักษ์นะตอใหญ่มากเนี่ยขอ 1,500 อันนี้ก็เป็น2สีอันนี้ก็ขอ 1,500 แต่ใครจะเอา2ต้นเนี้ยบางโตขอแค่ 2,000 แต่ขอค่าส่งต้นละ150นะเนี่ย ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงเลยนี่ ใครจะเอา2ต้นนี้บางโตลดให้นุ่นหรือว่าจะเอา3ต้นก็ได้นี่ต้นนั้นมัน 1,500 ใช่ไหมใครจะเอา3ต้นนี้ก็ขอ 3,000 ค่าส่งก็ขอ400เนี่ยพวกนั้นนะต้นละ 1,500 ใช่ไหมเนี่ยเอาสัก 3-4 ต้นมึงโตลดราคาให้ไม่ต้องกลัว นี่ก็เหมือนกันเนี่ยต้นละ 1,500 2ต้นเนี้ยใครจะเอา2ต้นเนี้ย มึงโตก็ขอแค่ 2,000 เนี่ย ค่าส่งก็ขอต้นละ150ใครจะเอา3ต้น4ต้น5ต้นมึงโตขายราคาเนี่ยขายลดราคาให้เลย นะครับ ก็ตามนั้นเลยนี่บรรณาต้นนี้ นี่ บรรณาต้นนี้นี่ขอ 1,500 บรรณาต้นนี้นี่ขอ 1,500 บรรณาต้นนี้นี่ขอ 1,500 ใครจะเอาทั้ง3ต้นขอ 4,000 นะครับ นายยังเจ ฮะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะนี่ของเพื่อนเจี๊ยบ เพื่อนเจี๊ยบนี่เป็นเพื่อนรักกันมากตั้งแต่สมัยม.1 นะรักกันอะรักกันรักกันแบบพี่แบบน้อง บางทีก็แบบว่าแกล้งกันตั้งแต่ไหนแต่ไรละ นี่เพื่อนเจี๊ยบดูนะ โขดมันใหญ่มากมันไม่ใช่โขดมันเป็นรากที่มันใหญ่มากนี่ เนี่ย ต้นเป็น10 ปีเจจับตั้งขึ้น เนี่ย แต่ว่าที่มันไม่ใหญ่คือเขาใส่ในกระถางปิ๊บครึ่งไว้ แล้วก็ มันจะเน่าเนี่ยรากโขดเนี่ยรากมันเสียเพราะว่าเครื่องปลูกเนี่ยเครื่องปลูกที่ใช้ดินเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้ คือไม้มันระบายน้ำไม่ได้นี่มันดีนะมันเป็นตอไทยมันเลยอยู่ได้ เดี๋ยวบางโตจะเซ็ต ทำไม้ใหม่ให้ นะครับเดี๋ยวบางโตจะเซ็ตทำไม้ใหม่ให้นะครับนี่ เดี๋ยวจะเนี่ยดูดิ เนี่ยรากมันจะมีปัญหาหมดเลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะเซ็ตทำไม้ใหม่พวกเนี้ยเราจะตัดออกหมดเลย เราจะตัดออกหมดเลยแล้วก็ให้เหลือรากข้างล่างอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ขึ้นมาโชว์ ทุกอย่างเนี่ยรากข้างบนพวกนี้เราจะตัดออกหมดเลยแล้วก็ยกโชว์ให้สูง เดี๋ยวเราจะทำตอไทยให้งามงามเป็นแบบงามงามปริ้งเลยอ่ะนี่คือตอไทยนะไม่ใช่ฮอลเอ้ยไม่ใช่ยักษ์ญี่ปุ่นนะนี่คือตอไทย ตอไทยก็คือฮอลแลนด์นั่นแหละฮอลแลนด์ดั้งเดิมฮอลแลนด์สมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยแหละเนี่ยเขาเรียกไม้ฮอลแลนด์ตอไทยเนี่ยมันเข้ามาในประเทศสยามประเทศตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นี่ จะเป็นทรงแบบนี้ จะเป็นไม้ทรงสูงแล้วมีโขดนิดๆใครบอกตอญี่ปุ่นไม่ใช่นะตอญี่ปุ่นจะโขดอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดูดิสีมันจะไม่เหมือนตอญี่ปุ่นเห็นไหม สวยมากครับนะครับใช้ได้นะครับก็ เดี๋ยวเอา ลงคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันเจเดี๋ยวเอามีดคมมาตัดรากพวกนี้ออกหมดเลย ตัดรากพวกนี้ออกหมดเลยแล้วก็ล้างน้ำสักทีนึงเดี๋ยวขึ้นกระถางมีคมๆนะเจ ตัดรากรอบๆเลยนะเจแต่ว่าเอารากล่างเอาไว้นะเอาแค่รอบๆออกเดี๋ยวเราจะยกโชว์ทั้งโขด เดี๋ยวให้น้องเจเขาทำนะครับเพราะว่าเขาทำได้บางอย่างเราแบบเราต้องสอนกันให้เขาทำให้ได้ อ่ะ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเห็นป่ะน้องเจเขาทำแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำประปาใส่นั่นน่ะมาฉีดล้าง แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นปลูกเลยไม่วางไม่แขวนเดี๋ยวจะทำให้เห็นเลย นะครับเดี๋ยวจะทำให้เห็นพรุ่งนี้น่าจะขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวจะหากระถาง เดี๋ยวดูกระถางว่างๆไม่รู้กระถางไหนมันจะว่าง นะครับเดี๋ยวดูกระถางว่างๆแล้วจะขึ้น น่าจะขึ้น2ปี๊บ น่าจะขึ้น2ปี๊บจะง่ายกว่าเพราะว่ามันจะดูแลง่ายกว่าเดี๋ยวไปขึ้น2ปี๊บสวยๆใหญ่ๆ นะครับแล้วไม้มันจะเบ่งตัวเร็ว นะครับก็เนี่ยใครที่เลี้ยงไม้เก่าๆแล้วไม้มันระบายน้ำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยหนึ่งเนี่ยสาเหตุคือเครื่องปลูกมันแน่นเครื่องปลูกมันเป็นดินเนี่ยดินพอมันโดนนั้นนะมันหมดสภาพเป็นเลนเนี่ยดีนะว่าต้นเนี้ย คือมันรดน้ำไม่ได้เขาบอกว่า เนี่ยรากมันไม่เดินเห็นไหมใบเบยมันไม่มา คือยังดีอ่ะคือแบบเขาอาจจะแบบคุณแม่อาจจะแบบว่ารดน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ได้แต่ถ้าจริงๆอ่ะโอกาสเน่าสูงมากเลยเนี่ยนี่คือการใช้ดินถุงอ่ะในการปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นเลนอย่างนั้นอ่ะมันจะแกะรากมันจะไม่ออกรากมันจะไม่เดินเนี่ยมันจะไม่มีรากรากมันจะแบบไม่มีเลย เพราะนั้นบางตัวผมบอกว่าใช้เครื่องปลูกเนี่ยใช้แค่กาบมะพร้าวสับเล็กดีที่สุด ดีที่สุดคือหนึ่งง่ายที่สุด แล้วก็กำกับด้วยปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกอ่ะนะครับปุ๋ยเคมีอะไรไม่ต้องไปใช้มันหรอกเนี่ยพอใช้ปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยเห็นป่ะรากเลิกผิวพรรณมันจะไม่ดี เพราะว่ามันคือเคมีอ่ะ นะครับมันก็ต้องเราก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาแหละว่าของพันนี้เนาะ นะครับนี่ใครจะเอานี่ต้นละ1,500โอ้ยสวยมากอยู่ในกระถางเม็ดเอ้ยอยู่ในกระถาง60 เซนนี่ดอกสวย เนี่ย นี่ก็1,500ดอกสวย เนี่ย ดูดิดูโดนแดดดิ สวยไหม นี่ต้องให้เห็นอย่างนี้นี่ สวยจริงไม้บางโตสวยจริงนะ สวยจริงสวยจริงก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยทักทายด้วยบางโตจะได้มีคนเห็นมากขึ้น นะครับเดี๋ยวบางโตดูก่อนว่ากระถางไหนพอที่จะขึ้นไม้ได้ นะครับเดี๋ยวบางโตจะเอาขึ้นตรงไหนดี นะครับบางโตจะขึ้นให้เห็นว่า ไม้จริงๆแล้วอ่ะมัน เดี๋ยวมันไม่มีกระถางขึ้นอ่ะ กระถางมันเต็มอ่ะเดี๋ยวบางโตดูแป๊บนะ เอาที่เหมาะสม อุ้ยต้นนี้สวย เดินผ่านเห็นที่ไรโอ้โห สวยเวอร์สวยเวอร์วังอลังการนี่ สวยเวอร์ ต้นนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ขึ้นอันนี้เลยนี่ อันนี้นี่มีตอฮอลแลนด์นี้นี่เล่นทำรากไว้ เดี๋ยวจะเอามาขึ้นต้นตรงนี้เดี๋ยวจะเอามาขึ้นแล้วก็วางยกโขดให้สูงเลย จะเอาเครื่องปลูกใส่กระถาง นะครับอ่ะเดี๋ยวบังโตหยุดคลิปก่อนเดี๋ยวจะให้น้องเจเอามาขึ้นเลยนะครับ เอามาต่อนี่ บังโตเอาต้นไม้ออกนี่ดูรากสวยนี่เนี่ยบังโตต้นนี้ก็จะทำรากอีกต้นหนึ่งอันนี้สวยนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นตอฮอลแลนด์เหมือนกันนะครับเป็นกิ่งชำแหละ นี่ทำราก นี่ ใส่กับมะพร้าวสับเล็กให้เต็มเลยเต็มแบบนี้เลยเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่นี่บังโตทำแค่นี้จริงๆนะกับมะพร้าวสับเล็กให้เต็มเลยแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นี่ นะครับ น้องเจบังโตนี่บ้าพลังมากเลยนะครับมาทีละอย่างไม่ได้นะครับต้องมาสองอย่างเลยนะครับนี่คือปุ๋ยขี้ไก่ นี่โรยรอบๆไม่ต้องโรยเยอะนะครับใส่รอบๆเนี่ยพอให้มันมีเชื้อหน่อยอีกสักทีสิเจน้อยไปมึงก็ นี่ พอให้มันมีเชื้อหน่อยประมาณ 3-4 เดือนก็ให้อีกทีคือขึ้นไม้ปลูกใหม่เราจะไม่ใส่ปุ๋ยเยอะเพราะว่ามันยังไม่ได้กินเท่าไหร่นี่ โขดใหญ่มากนี่ตั้งลงไปเลย ตั้งลงไปเลยแบบนี้นะครับนี่ดูหน้าไม้นี่ดูความใหญ่ของโขด โขดใหญ่มากนี่ตั้งลงไป นะครับนี่ดูความใหญ่โตนี่ เมตรเท่าไหร่นะเจสูง ติ
เขาส่ง166อ่ะ
166อันเนี้ยต้นไม้นี่มันสูงเกือบจะเท่าตัวเจก็คือประมาณเจว่าเกิน150แน่ๆนี่ดูรากนี่ใส่กระถาง2ปี๊บแล้วยังคับเลย เราโรยปุ๋ยแล้วนี่เอาต้นไม้วางเลย นี่ แล้วเราก็เอา มันมีเครื่องปลูกที่บางโตผสมเองอยู่หน่อยนึงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอากาบมะพร้าวสับเล็กนี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนี่แล้วก็คลุกนะเดี๋ยวจะเอามาเทตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะเอามาเทตรงนี้ นี่คือปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเราใช้แค่ปุ๋ยคอกเนี่ยพอแล้วนะครับไม่ต้องใส่มันเยอะหรอกเพราะว่าไม้ปลูกใหม่ๆเขาจะยังไม่ค่อยกินอะไรมากมาย นี่เราก็เอากาบมะพร้าวเอากาบมะพร้าวสับเล็กปิดบน นี่ดูโขด ไม้เก่าอันนี้คือตอไทยนะอันนี้คือตอไทยที่แบบไม้สมัย ไม้ตั้งแต่เข้ามาสมัยอยุธยาเนี่ยเขาเรียกตอไทยหรือตอฮอลแลนด์ นี่ ดูดิความใหญ่โต อันนี้ของแม่เจี๊ยบนะครับเอามาให้ทำเขาให้บางโตไปเอาตั้งนานแล้วบางโตไม่ได้ไปสักที นะครับอันนี้เขาก็เลยใส่รถมาให้เลยบอกว่าทำให้หน่อยเถอะเดี๋ยวมันตาย บางโตก็เคาะกระถางแบบต้นคลิปไปแหละ เอาออกไม่ได้แล้วต้องเคาะกระถางทุบกระถางไปเลยใบหนึ่ง เนี่ยมาขึ้น2ปี๊บยังเต็ม2ปี๊บเลยเนี่ยแล้วก็ปลูกสูงอย่างนี้เลยโชว์รากโชว์โขดเลยเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียหายแล้วเนี่ยกิ่งก้านมันไม่มีแล้วรากมันไม่เดิน ก็มีรากเสียบางตัวตัดทิ้งหมดเลยเนี่ยเห็นปะ บางตัวตัดทิ้งหมดเลย นะครับเหลือรากล่างรากเล็กๆข้างล่างนิดเดียว นะครับเนี่ย ตัวตัดรากทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้เขาแทงรากใหม่เนี่ยแล้วก็ปลูกสูง กดเครื่องปลูกลงไปหน่อย เจอันนี้ต้องกดเยอะๆหน่อยนะเพราะไม้มันยกสูง เดี๋ยวมันจะคว่ำ เอาใส่อีกอ่ะเดี๋ยวอ่ะกดลงไป เอาใส่อีกหน่อย อันนี้ต้นนี้มันปลูกสูง เอาใส่เครื่องปลูกลงไปอีก นี่โคตรสวยมากต้นสูงใหญ่มาก นี่ตอฮอลแลนด์ดั้งเดิมเนี่ย เดี๋ยวนี้หากันไม่เจอแล้วเนี่ย นะครับไม้สมัยโบราณ นะครับเขาเรียกตอไทย นะครับเขาเรียกตอไทยหรือตอฮอลแลนด์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโอ้เขาสืบเชื้อสายมาเชื้อสายเขานุ่นไล่ไปเลยยาว นะครับตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะชวนชมฮอลแลนด์นั่นแหละ นะครับหรือลั่นทมชวานั่นแหละนะครับ เขาสืบเชื้อสายมานานเนี่ยพอละนี่ เนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกต้นชวนชมง่ายและอย่างเงี้ยใช้กระถางลึกแบบเนี้ย 2-3 วัน 3-4 วันรดน้ำที เนี่ย ไม้ต้นนี้ก็10 กว่าปีแล้วนะครับเห็นไหมเขาบอกอยู่กับเขามา10 กว่าปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยพอยกมาทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเคาะแบบนั้นแหละ นะครับเพราะรากมันแน่นไปหมด มันคือรากนะไม่ใช่โขดคือรากตอไทยอ่ะจะไม่มีโขดมันจะเป็นราก เนี่ยคือความใหญ่ของรากเขาเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยการใช้เครื่องปลูกที่เป็นดินถุงเนี่ยมันไม่ดีตรงเนี้ยเนี่ยดีไม่เน่า คือที่มันไม่เน่าเพราะว่าตัวเขาอ่ะตัวคุณแม่ก็คือเขาลดน้ำแล้วมันลดไม่ลงเขาก็เลยไม่ค่อยลด นะครับไม่ค่อยลดเขาก็เลยไม่ค่อยลดมันรอดถ้าหากลดน้ำแล้วลดไม่ลงก็พยายามลดนี่เน่าแน่ นะครับเนี่ย ต้องทุบกระถางตะเกียกระถางปี๊บครึ่งใช่ไหมเนี่ยเอามาใส่เอ้ยกระถางปี๊บมาใส่2ปี๊บเนี่ย สวยไหม เกิน150นะครับเนี่ยความสูงนะโขดเต็มกระถาง2ปี๊บ สวยมากไม้เก่าเนี่ยวิธีทำชวนชม ทำง่ายๆตัดรากแล้วเนี่ยรากที่เนี่ยเห็นป่ะบางโตไม่ใช่ตัดแล้วแขวนนะเพราะว่าบางโตตัดรากเฉพาะแค่มันบนๆเนี่ยไม่ได้ตัดรากที่มันลงใต้ดินป่ะบางโตตัดรากเนี่ย ที่มันเน่าๆเสียๆเนี่ยแค่ข้างบนข้างล่างบางโตไม่ตัดเลยบางโตไล่ๆดูมันไม่มีรากเสียบางโตก็ไม่ตัดไม่ทำแค่เฉพาะที่เราจะโชว์เพราะนั้นเนี่ยมันเลยลงปลูกได้เลยถ้าเราทำทั้งหมดเราตัดรากทั้งต้นทั้งข้างล่างด้วยอะไรด้วยเราจะปลูกเลยไม่ได้เราต้องแขวนก่อนแต่ถ้าหากแบบเนี้ยเราตัดรากแค่เฉพาะข้างบนเนี่ยเราสามารถลงปลูกได้เลยเพราะว่า มันไม่โดนอะไรเนี่ยมันไม่ได้ลงไปโดน ไม่ได้ไปชักไปแฉะอยู่ในดินเนี่ยมันแห้งอย่างนี้ ก็เนี่ยครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยเนี่ยเห็นวิธีการปลูกที่ง่ายๆเห็นวิธีการใช้ปุ๋ยคอกที่ง่ายๆเห็นวิธีการขึ้นปลูกที่ง่ายๆมันไม่ได้ทำยากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทำได้แล้วก็เป็นสูตรนี้จะไม่มีสอนไม่มีบอก เพราะว่าแม้แต่เครื่องปลูกแม้แต่อะไรมันง่ายไปหมดทุกอย่างมันง่ายไปหมด มันทำให้ดินขั้นเทพหรือว่าปุ๋ยขั้นเทพหรืออะไรมันทำให้เขาขายไม่ได้เพราะนั้นจะไม่มีใครบอกเรื่องนี้กับพี่ๆเพื่อนๆนอกจากเนี่ยบางโตทำให้ดูเลยว่ามันแค่นี้และทุกต้นที่บางโตปลูกต้นไม้บางโตก็ทำแค่นี้เจเอาไอ้นี่ไปเก็บ เจเอานี้ไปเก็บเดี๋ยวลืมอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อมีดอันใหม่มีดหาไม่เจออีกแล้ว อ่ะไปเก็บ ก็เดี๋ยวเอากระถาง16นิ้วมาใส่ต้นนี้นะเจนะ นี่ ของ เดี๋ยวนะบางโตเขียนชื่อเลยดีกว่าบางโตเดี๋ยวบางโตลืมนี่เอาไปเอากระถาง10เดี๋ยวเอากระถาง16นิ้วมาใส่
พี่ต้น
ต้นเดียว
ไม่เป็นไรยกเลย
เจมถือไว้แป๊บนึงเดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่อพี่ปูนะครับพี่ปูหรือพี่นิชานันเอาต้นนี้ เนี่ยมันรอเจ้าของจริงๆต้นเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีดอกด้วย PMU นี่ นะครับส่งทั้งกระถาง นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนี่บางโตให้เขาถือกล้อง <laughs> อยากออกกล้องมั่งนี่ นะครับ ค่อยๆยกนะค่อยๆยกนะต้นมันใหญ่
ไม่เป็นไร
ต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่ค่อยๆยกนี่ดูดิ
ไม่ใช่ปัญหา
ต้นนี้มันอยู่นานมันใหญ่มาก ต้นมันใหญ่มันจริงๆมันต้องขาย 1,500 เนี่ยเห็นป่ะต้องค่อยๆเปิด เนี่ยเดี๋ยวจะดูวิธีเปิดนะครับนี่มีค่อยๆเปิดแล้วค่อยๆเอี้ยวนี่เห็นไหมค่อยๆเอี้ยวขึ้นมานี่เห็นป่ะ บอกแล้วมันต้นใหญ่จริงๆต้นเนี้ย
รากน่าจะฝังแน่น
บอกแล้วจริงๆต้นนี้มันขาย 1,500 ได้ แต่ว่าดอกมันยังไม่มา
อือหือ
เห็นไหม ใหญ่ใช่ไหม
โอ้โห
ไปใส่16ฝังลึกนะเจไม่ฝังตื้นนะเดี๋ยวอันเนี้ยถ้าฝังตื้นนี่แม่ง
นี่ลูกค้าดูรากนี่
รากใหญ่มากครับนี่ต้องค่อยๆนี่ตอขุดมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นป่ะนี่
โหฟังลึก
เห็นเลยเนี่ยจะยกไม้แต่ละต้นไม่ใช่ว่านึกจะดึงก็ดึงแบบที่เขาทำกันนะไม่นะของบางโตต้องค่อยๆเลยนะ เนี่ย นี่จะยกใส่กระถางพลาสติกนี่ ระวังรากขาดนะเจ ต้นนี้ใหญ่มากจริงๆเนี่ยมันขาย 1,500 ได้แล้วแต่ว่าดอกมันยังไม่มาบางโตก็เลยแบบรอไปก่อน นี่เห็นป่ะนี่ ใหญ่มาก ต้องค่อยๆดึงอ่ะ เนี่ยต้องค่อยๆดึงเนี่ยดูดิโอ้โห เนี่ยครับ ไปใส่16ฝังลึก ฝังตื้นเดี๋ยวคว่ำแน่ เนี่ยใหญ่มากใหญ่มากครับใหญ่จริง เนี่ยบางโตขายไป1,000เดียวเอง ใหญ่มากนะครับ เนี่ยไม้บางโตใหญ่จริงๆเป็นไม้ตอขุดนะครับเพราะนั้นมันรากมันไม่ได้แบบอยู่ไม้อยู่ในกระถางมันเป็นไม้ที่รากวิ่งลงมันเป็นไม้ที่สวยสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยไปถึงมันจะทิ้งใบทิ้งดอกรอบหนึ่งไม่ต้องซีเรียสนะ ไม้พวกนี้จะแบบโอ้โหจัดเต็มอะนะครับสมบูรณ์แข็งแรงเต็มๆจริงๆเนี่ยเห็นเลยกรรมวิธีเนี่ยบางโตไม่ใช่แบบจะเปลี่ยนกระถางยกพรวดแบบที่เขายกกันไม่นะบางโตจะต้องค่อยๆกวาดเนี่ยให้รากเนี่ยมันก็มีรากขาดจะขาดน้อยมากขาดเต็มที่ก็ไม่เกิน10 เส้น ต้องค่อยๆทำนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าออกกล้องแล้วถึงจะทำให้ดูช้านะไม่ใช่ทำอย่างนี้จริงๆ บางต้นเนี่ยถ้าลดน้ำลดอะไรใหม่ๆเนี่ยจะไม่ยกเลยจะต้องรอคือเราจะยกต้นไหนอ่ะเราต้องดูว่าวันนี้ลดน้ำหรือไม่ลดน้ำสมมติ ต้นเนี้ยมีลูกค้าสั่งแล้ว ฮะบางโตจะบอกน้องเลยว่าต้นนี้ลูกค้าสั่งแล้วพอเขียนชื่อเนี่ยต้นไหนที่บางโตเขียนชื่อเนี่ยน้องชายจะไม่ลดน้ำแล้วน้องชายจะไม่ลดน้ำเพราะรอถอนอย่างเดียว นอกจากว่าบางโตบอกว่าเนี่ยเขาฝากเลี้ยงเนี่ยก็จะลดน้ำปกติต้นไหนที่บางโตเขียนชื่อน้องชายจะไม่ลดน้ำแล้วเพราะว่าถึงเวลามันต้องถอนเพราะลดน้ำแล้วมันถอนแล้วรากมันขาดเยอะ นั่นน่ะขนาดลดน้ำเมื่อวันอะไรวันศุกร์ ใช่ไหมวันศุกร์ป่ะ เนี่ยเครื่องปลูก กระถางก้นลึกอะมันดีตรงนี้แหละเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยแล้วไม้มันสวยสมบูรณ์แล้วรากแต่ละเส้นรากจะขาวสวย แล้วก็สมบูรณ์มากนะครับเนี่ยให้เห็นเลยให้เห็นกันเลยนะครับไม่โกหกบางโตทำทุกอย่างเนี่ยเรื่องจริงทั้งหมดเนี่ยดูใหญ่มาก เป็นไง เดี๋ยวค่อยดูความสวยงามต้นนี้นะ เนี่ยต้นเนี้ย ถ้าเขาจะให้บางโตขายนะบางโตขอก่อนเลยต้นเนี้ยขอ 3,000 หรือ 4,000 โคตรอันนี้เป็นไม้โบราณ ต่อไทยที่ได้ขนาดนี้ต้องมีการเลี้ยงเป็น10 ปีแล้วนะนี่บางโตถามเขาแล้วเขาบอกว่า10 กว่าปีต้นเนี้ย ให้บางโตไปเอาตั้งหลายเที่ยวแล้วบางโตไม่ไปสักทีแล้วก็มีไม้ยักษ์อีกต้นหนึ่งซึ่งเลี้ยงมานานมากแต่ไม่เคยเปลี่ยนกระถางอันนั้นเขาก็ให้บางโตไปเอาบางโตก็ไม่ได้ไปสักทีนะครับเพราะว่าบางทีตรงเนี้ยมันอยู่คนเดียวไง มันก็เลยไม่ได้ไปสักทีเนี่ย สวยมาก อันนี้คือเขาเรียกตอไทยหรือตอฮอลแลนด์ดั้งเดิมโบราณมันจะเป็นทรงแบบนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบต้นไหนอะไรยังไง ทักมา บางโต ซื้อหลายต้นบางโตลดแหลกอันนี้เราพูดกันตรงๆรู้กันแหละใครที่ซื้อไม้บางโตเป็นที่รู้กันซื้อหลายต้นบางโตลดแหลก นะครับใครซื้อต้นเดียวก็ขอมาตรฐานหน่อยนะครับส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งบางโตเพิ่มหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวถ้าบอกว่าโอ้ยมันจะแพงหรือเปล่าถ้าค่าส่งมันเหลือบางโตรีบโอนคืนเลย5 บาท10 บาท15 บาทบางโตโอนคืนหมดแต่ถ้าค่าส่งไม่พอบางโตออกให้บางโตขอไว้แล้วนี่เนาะ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็นี่ต้นนี้มันเป็นตอลีลาเล่นรากซึ่งสวยมากนะเนี่ยบางโตขาย 1,500 แต่ใครจะเอาควบ3ต้นอย่างเงี้ยบางโตก็ขอ 3,000 ค่าส่งก็ขอบางโต400เนี่ยอย่างเงี้ยใครจะเอาเนี่ยอย่างเงี้ยควบ3ต้นเนี้ยบางโตก็ขอ 3,000 ค่าส่งก็ขอ400เนาะถ้าใครจะเอาต้นเดียวก็ขอ 1,500 ซื้อหลายต้นลดราคาไม่ต้องกลัว เนี่ยมีอันเนี้ยเนี่ย2ต้นเนี้ยต้นละ 1,500 2ต้นเนี้ยมันอยู่2อาทิตย์แล้วใช่ไหมเนี่ยใครจะเอาเนี่ย2ต้นเนี้ยบางโตก็ขอ 2,000 ค่าส่งก็ขอต้นละ150ก็300แต่ใครจะควบต้นนี้ไปด้วยเนี่ยก็ไปเลยนะครับ2ต้น3ต้นนี้ก็ขอ 3,000 ค่าส่งก็ขอ400เนี่ยพวกเนี้ยได้หมดเลยนะครับบางโตไม่เรื่องมากบางโตไม่เรื่องมากค้าขายกันอ่ะจริงๆใจๆกับบางโตเหอะรับประกันได้ต้นไม้สวยๆได้ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงเอาไว้คุยกันคบค้าสมาคมกันเป็น10ปี100ปีได้ สืบลูกสืบหลานได้อ่ะบางโตไม่ชอบแบบมานั่งมีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าค้าขายแบบ เอาเปรียบกันอ่ะไม่เอาบางโตชอบจริงๆใจๆบางโตค้าขายจริงๆใจๆขาดทุนไม่ว่าเลยขาดทุนยังไม่มีปัญหาเลยขอให้จริงใจกับบางโตเหอะบางโตสู้ตายห่าเลยบางโตทำเต็มที่ขาดทุนก็ไม่เป็นไร มาบางโตแบบ ทำใจขาดอ่ะเพราะว่าบางโตต้องการความจริงใจอ่ะ นะครับบางโตไม่ได้ขายของมีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะก็ใครที่คบค้าสมาคมกับบางโตแล้วจะรู้ นะครับว่าบางโตเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ